ครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมอเล็กซ์ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับ The four Hour Work Week นะครับของ Timothy Ferriss นะครับ อาจจะเป็นส่วนที่ผมอ่านแล้วผมได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เขามีเยอะมากกว่าสิ่งที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกก็คือทำอย่างไรที่เราจะลดชั่วโมงการทำงาน จาก สี่สิบ ชั่วโมง เหลือ สี่ ชั่วโมงได้ในแต่ละสัปดาห์นะครับ อันนี้ ผมจะมองในเรื่องของกรณีที่เราเป็นลูกจ้างหรือเราเป็นพนักงานก่อนนะครับ อันนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้กับ บาง สายงานเท่านั้นนะครับ เช่นว่ากรณีที่เราเป็นเซลล์นะครับ เราไม่มีความจำเป็นจะต้องเข้าออฟฟิศที่ทำงาน แปด ชั่วโมงทุกวันนะครับ เราอาจจะใช้เวลาทำงาน แค่วันละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อาทิตย์ละ สี่ วันก็คือ สี่ ชั่วโมง แต่ผลสุดท้ายแล้วเราสามารถมียอดขาย ตามเป้าของบริษัทนะครับ เราก็สามารถเจรจาต่อรองกับเจ้านายได้ว่า เราไม่ขอทำงาน สี่สิบ ชั่วโมง เราทำงานแค่ สี่ ชั่วโมง ต่ออาทิตย์นะครับ แต่ผลงานเรายัง มีอยู่ ส่วนอีกสายงานที่ผมพอนึกออกก็คืออพวก โปรแกรมเมอร์นะครับ โปรแกรมเมอร์ ถ้าเรามีความสามารถแล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำงานวันละ แปด ชั่วโมงนะครับ สมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งเรามี เราทำงาน สี่ วันแล้วกันครับ เราทำวันละ หนึ่ง ชั่วโมง แต่สุดท้ายแล้วผลงานเราเกิดนะครับ เราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำ ถึง สี่สิบ ชั่วโมง เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือกรณีที่เป็นพนักงาน ส่วนกรณีที่เป็นนายจ้างเราสามารถควบคุมได้อยู่แล้วครับ ต่อมามาพูดถึงเรื่องของ relative income แล้วกันนะครับ ก็คือ คือรายได้ยอดรวมเนี่ย มันไม่ใช่ สิ่งสำคัญ มันสำคัญที่ว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างตัวผมเองแล้วกันนะครับ ผมอยู่ออสเตรเลีย ผมทำงานได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ผมต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน แปดหมื่น นะครับ อันนี้ก็คือค่าเช่าบ้านอยู่ทั้งครอบครัวนะครับ จ่ายไป แปดหมื่น ส่วนอีก สองหมื่น ค่าน้ำมันกับค่ากิน หมดพอดีนะครับ อย่างประหยัดประหยัดมากๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ยังต้องดึงมาจาก คู่สมรสเอามาใช้นะครับ ก็คือผลสุดท้ายแล้วก็คือเหลือเป็นศูนย์นะครับ คือแต่ละเดือน ไม่เหลือเก็บเลย นะครับ เปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งทำงานอยู่ที่ ที่ไหนล่ะ ที่ประเทศไทยแล้วกันครับ ที่ชนบทสักแห่งหนึ่งครับอาจจะเป็น ทุ่งหมาหอนแล้วกันนะครับ เขามีรายได้ ต่อเดือน เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่เขามีค่าใช้จ่าย ทั้งหมดอยู่แค่ ห้าพัน ก็คือเขามีเงินเหลือเก็บอยู่ ห้าพัน นะครับ มาดูกันว่าผมมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน กับ นาย บี แล้วกันนะครับ ทำงานอยู่ทุ่งหมาหอน มีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในขณะที่ผมทำเอามีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน ผมไม่มีเงินเหลือเลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง นะครับในขณะที่ อีกคนหนึ่งนะฮะทำงานอยู่ทุ่งหมาหอนมีรายได้แค่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แต่เขาเหลือเดือนละ ห้าพัน นะครับ สรุปก็คือคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาท จะดีกว่าคนที่มีรายได้ หนึ่งแสน บาทนะครับอันนี้คือแนวคิดของผู้เขียนนะครับ ต่อมาก็ในเรื่องของ การทำงานนะครับส่วนใหญ่คนเราส่วนใหญ่จะมองว่าเอาช่วงเนี้ยช่วงเราหนุ่มสาวเราก็จะทำงานหนักเก็บเงินเก็บ ทองสะสมไว้แล้วหกสิบแล้วก็จะเกษียณแล้วก็เที่ยวนะครับคือพูดง่ายๆคือคนส่วนใหญ่จะทำงานทำงานยาวเลยนะครับรวดเดียวยันเกษียณสมมุติว่าเริ่มทำงานที่สามสิบก็จะทำสามสิบถึงหกสิบแล้วก็เกษียณแล้วเที่ยวนะครับในมุมมองความคิดของผู้แต่งหนังสือนะครับเขาก็ไม่แนะนำนะครับเขาแนะนำว่าให้เราทำงานไปเกษียณไปนะครับก็คือตัดไอ้การเกษียณเป็นช่วงๆนะครับสมมุติว่าเราการเกษียณของเราคือการอยากเที่ยวเขาก็ให้เราเที่ยวเป็นช่วงๆเลยนะครับเช่นว่าทำงานปีหนึ่งเที่ยวครั้งหนึ่งทำงานสองปีเที่ยวครั้งหนึ่งครับทำให้ ให้การเกษียณเนี่ยการใช้ชีวิตในการเกษียณเนี่ยดึงให้มาใช้ในปัจจุบันเลยนะครับนั่นอีกอันหนึ่ง แล้วอีกข้อหนึ่งก็ในส่วนของเรื่องของ outsource outsource ตัวนี้ถ้ามองว่าเรายังเป็นพนักงานอยู่ก็ไม่ค่อยเกี่ยวสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเรามองว่าเราเป็น เจ้าของบริษัท เราก็จะ outsource ได้ทั้งหมดโดยที่ที่ที่ เจ้าของบริษัทหรือตัวเองเนี่ย แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสมมุติอย่างนี้แล้วกันนะสมมุติว่าผมจะทำช่อง YouTube แล้วกันนะครับ ผมก็จะใส่คอนเทนต์อย่างเดียวนะครับส่วนเรื่องการตัดต่อเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมจะส่งเป็น outsource ทั้งหมด นะนั่นก็คือ คือเป็น สิ่งที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าเกี่ยวกับพวกเรานะครับพวกเราในห้องนี้ก็อาจจะ ในเรื่องของการ เทรดเทรด forex ก็อาจจะมองว่า มีมีความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถทำงานแค่อาทิตย์ละ สี่ชั่วโมงหรือวันละชั่วโมงนะครับแล้วมีรายได้อยู่ได้ แล้วก็สามารถถ้ามองเรื่องของ relative income สามารถเราสามารถลดค่าใช้จ่ายได้โดยที่ยกตัวอย่างผมแล้วกันนะถ้าสมมุติว่าผมเทรดอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ย ผมอาจจะอยู่ไม่ได้เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะถ้าผมไปเทรดอยู่ที่ทุ่งหมาหอนสักไหนสักแห่งที่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับผมมีรายได้สัก เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วมีค่าใช้จ่าย ห้าพัน นะครับผมก็จะอยู่ได้แล้ว นะครับอันนี้คือ คือสิ่งที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับสวัสดีครับ